ต่อคลิปสอง
คนน้อยจังเลยเขาไปทำเงินล้าน
ปัดทู เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดตรงไหน
สุดยอด
สุดยอดอลังการคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ
เอา
ชะอม กะปู หอยดอง โอเค ประมาณนี้
โห
แซ่บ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 
เจ้าเขาเจ้าได้หอยดองนี่
ว้าแซ่บเด้อ
นี่ มาเด้อ มาเด้อ
เดี๋ยวละ
กะปูก็แซ่บ หอยดองก็แซ่บ
กินแล้วก็ติดคอ
ถ้ากินน้อยคนจะไม่ได้แซ่บเลย
เผ็ดตายเนาะ
เป็นเม่นเลยทุกอย่าง
เผ็ดเผ็ด อร่อย
โรยหน้าเลยครับ เป็นมะเขือเทศอันพกไว้ทำไม
เนาะ โอ้ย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 
แม่ค้าจะฆ่าลูกเรา จะฆ่าเรา
แม่นแล้ว
มีคำพรมันสลาดมาคือว่า ตำเผ็ดเฮ้อ ฮะอีฮะนามันยังมีเสือห้าม ยังมีเสือห้าม เสือตลอด
ซื้อคือเก่า
อันนี้แน่แห่งใจดู เอาลงไปหม้อเลย
ใส่คือตำคือเก่าค่ะ วันไหน
ผู้ใดใส่อันนั้น คือสิกินบ่ได้
โอ้ย แซ่บ
ผู้ใดใส่คันของ
ฮะ มีแต่คันเด้อ คันก็สลัมเอา เนาะอยู่อีก
กินยาเอา
เผ็ด
บ่หอย
แต่เสียดายเท้าใส่หวานโพด
ลืมว่าไม่ใส่น้ำตาลหลายดีๆ
ก็คันไม่ใส่น้ำตาลแห้งแซ่บ
แซ่บเลยเมื่อวานก็
ค่อยบ่มักกระโดดเลยใส่น้ำตาล
ยายตำมื้อนั้นก็แซ่บ
ค่อยตำไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เออ เข็มพอนะ
ค่อยมักนะนะ
เออแดงเนาะ
แซ่บ
เออแดงตำมันน่ะ มันค่อยใส่น้ำตาลมัน มันละพอดี
ตำโบราณ
ขนาดมันใส่น้ำตาลในหุ้มหับ
รุ่น
งับที่ชมมันไม่ได้
รุ่นวัยรุ่นแบบไผ่รุด
เออ
ขนาดมันใส่น้ำตาลนะงับปากมันไม่ได้อยู่นี่ก็
ตั้งชื่อว่าอย่างวะ เผ็ดจน
เนี่ย แม่อูว่าเผ็ดเลย
ฮะ คนไปฮอดดาว
ล้านสามบ่ มันล้านสามบ่ ล้านสามก็ล้านหนึ่งบ่ แล้วก็ล้านสี่เนาะ
คือจะหดดองค่ะ
ติ๊กต็อกค่อยมักตัวการ์ตูนมา
เอาเกลือมาแจะ
มาตาย
ฮ่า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 
มันชูนไหม กำลังที่ลงตั้งหัวข้อแล้ว
ยายลองแกงคอยแล้วเนี่ย คลิปเปิดพอเราจะเปิดน้องๆก็
เว้ย ยังบ่อึดได้อันน่ะ กระปูนะอยู่น้ำมอน
แกะยากัน
เขาเลยว่ามันเบิดแล้ว
เอ้ากระปู
เออ โง่เกินโง่
ยกที่เครื่องที่บอสเขาเย็น
เออ เผ็ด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 จนฟ้าปิ้นเลย
โอ้ย
หัวแห้ง
เผ็ดมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
อุตตาไหลเลย
เผ็ดจนน้ำตาไหล
มันกัดกู
ถึงขั้นเสียน้ำตาเลยวันนี้
กระปูกระมันไทยบนเค็มพอ
เออ
กินเข้าไปแม่พญาติ
น้ำกระตุนบอกกินข้าวกระปูดิบเนาะ
โอ้ยมันควายดิบมันเองคือกินเอาข้าวบนโตหุ่นบักอันนี้
ไม่เออบักอันนี้ เออควายควายนะมีในบอดิบ
คือปลาตับมันคุยโลด
กุ้งนะค่อยมักแซ่บกุ้ง
โอ้ยเผ็ดได้อยู่ นั่น
บ่
ขอล่าแล้ว อืม
กระปูมน
ถ้าค่ะแม่ถ้ามีเอเพจแบบนี้เพิ่นมาข่าวถึงกระปูมันเป็นเอื้อมเอื้อมอะไร
ปลาเผ็ด
เบิดมันละบนบอกกระกิน
ถ้ากินกระปูดิบนะถ้าต้องกินเผ็ดแบบนี้
เอาข้าว
ยุยกินแทนอันนั้นดิบเขากินดิบเขากินข้าวปลา
หมูกรอบเอามาแบ่งกันกินนี่ โอ๊ยไม่
อ้าวฮ้อนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม
แซ่บกินเต็ก
เผ็ด
มากินตำมะกอ
อืม
เผ็ด
สงสัยเพิ่นสิอิ่มแล้วจงชวนได้นี่ เผ็ดจนฟ้าปิ้นรถเพิ่นกินบ่เบิดได้เนาะ
เผ็ดเยอะเลย
อืม
เยอะเกิน
โอ้งัวหลายแท้งัวแม่แหวน
อืม เบิ่ง
มันดูดนำอยู่ในเพชรว่ะ มันดูดนำได้มา
เผ็ดมาก
แซ่บ
เอ๊ะ โอ้เราไม่เฮางัว
อย่าบอกเฮาเหลือ
อ๋อชาวกินแห่งเพชร
เออ
เอากิน
เอิ้นลอยมากินแม่เอ้ย
ครับ
เออ
เอิ้นเอา
ตำมะฮุ่งเด้อ
มาเด้อกินตำบักหุ่งเด้อ โอ้งัวนี่ตั้ง11โตเนาะ
พูนเด้ทางหลังพูนยังยากอยู่
เดี๋ยวจะไปเลี้ยงน้ำเด้อ ไม่คือเห็ดบ่ปากแท้
เราก็เว้าอยู่ อืมเผ็ดแต่ แห้งยากินแห้งเผ็ดเนาะ
กินน้ำเย็นแห้งเพชรเลย
เออ
โอ้งัวหลายตัวแท้
เอาให้เบิดเด้อ
อืม
เสียดาย
เอาให้บดเด้อ
กินไปคุยไป
กินเรื่องหอยดอง
คือโต๊ะผม
มันจะอยู่ในท้อง เอาอีกบ่
เอออยากกิน
เอาปะ
ดี
บังค่อยไปเอาเหอะบังค่อยไปเอาเหอะ
ตาย
แซ่บอยู่เด้อก็แซ่บให้ดอก
เป็ดแซ่บ
คุยเอาคุยเอาอยู่คนเดียวเนาะ
เอฟก็ชื่อมาละบัดนี้
พี่
อยู่แต่ค่อยพวกของค่อย
มันอยู่ที่เรื่องหอยดอง อยู่ไหน
เห็นบ่ อยู่รถเรา
ยังว่าอยู่รถ
เจ้าไปอันจะดอก
เป็นเลย
มันคือ
ค่อยกันไม่ชอบ
แล้วข้าวชมชม ต้มไข่ดองมา
ปวดเจ็บบาทเต็มเลย
ไม่รู้
35 บาท
เอ๊ะ
จะซื้อมากินกับเขา
ใช่
กับเขา
ยำบ่
ค่อยปันไม่ชอบ
กินหอยจ้าแซ่บเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เทน้ำลงเลย
บ๊ายบายเผ็ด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 
จะได้เปรี้ยว